การหรือโรงงาน ทางจังหวัดเองมีมาตรการอะไรเข้าไปควบคุมในส่วนนี้เป็นพิเศษไหมคะ
ในส่วนของสถานประกอบการในส่วนของโรงงานนะครับอันนี้อยากทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนิดหนึ่ง ตรงนี้ในจุดต่างๆเหล่านี้เป็นแหล่งที่มีคนทำงานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้มีในเรื่องของการจัดการตรงนี้ควบคุมโรคตรงนี้โดยการทำ Bubble and Seal นะครับอย่างที่เราได้ยินเนี่ย Bubble and Seal เนี่ยหมายความว่า เมื่อเราพบว่าสถานประกอบการหรือโรงงานใดเนี่ยมีผู้ป่วย เราก็จะไปซีลเขาไว้ไม่ให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่า คนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการหนักเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถที่จะทำงานต่อได้แต่อยู่ภายใต้ ขอบเขตที่เรากำหนดก็คือจะต้องไม่ออกมาข้างนอกนะครับอันนี้ ทางจังหวัดชลบุรีก็ได้ดำเนินการทำ Bubble and Seal เนี่ยไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับเมื่อสองวันที่แล้วเราทำไปสามสิบเอ็ดแห่งแล้วแล้วก็คงจะต้องมีการทำแบบนี้ไปนะครับเพื่อให้ สถานประกอบการต่างๆโรงงานต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถดำเนินกิจการได้แต่เมื่อไหร่ที่ตรวจพบผู้ป่วยเนี่ยต้องแยกผู้ป่วยออกมา แล้วก็จำกัดบริเวณของคนที่ทำงานอยู่ในนั้นทุกคนนะให้อยู่ในกลุ่มนั้นทั้งหมด ถ้าเราพบลักษณะแบบนี้เราจะดำเนินการปิดนะครับเราจะมีคำสั่งของจังหวัดปิดสถานประกอบการปิดโรงงานเหล่านี้เป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน นะครับหลังจากที่เราปิดแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยห้ามห้ามออกเด็ดขาดต้องทำงานอยู่ในนั้นนะครับแล้วเมื่อครบกำหนดเนี่ย ทีมงานสาธารณสุขก็จะเข้าไปตรวจดูให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าไม่พบว่ามีผู้ป่วยแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเปิดทำงานได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เราทำ Bubble and Seal เนี่ยก็จะเป็นการช่วย นะครับให้โรงพยาบาลช่วยให้ที่เรากำลังทำอยู่นะครับในศูนย์พักคอยในโรงพยาบาลสนามเนี่ย ลดจำนวนผู้ป่วยลงผู้ติดเชื้อลงนะครับจะทำให้การควบคุมโรคเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเราปิดโรงงานหมดเราเอาผู้ป่วยออกจากโรงงานแล้วเอามารักษาอย่างเดียวเนี่ยนะฮะเราก็พบมาว่าการควบคุมโรคเนี่ยบางครั้งมันมันไม่สามารถทำได้เพราะว่า วงจรของโรคเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันต้องมีการกักตัวผู้เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจำกัด เขตพื้นที่ไม่ให้เขาออกไปได้เนี่ยนะครับเราก็ได้ใช้วิธีการนี้ในการดำเนินงานนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ ทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจว่าในสถานประกอบการในโรงงานเนี่ยเราใช้วิธีนี้ไม่ให้เข้าออกนะครับถ้าหากว่ามี ที่ไหนฝ่าฝืนเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกัน เป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องนะครับแล้วถ้าพบว่ามีการทำผิดเงื่อนไขเนี่ยก็ขอให้แจ้งทางสำนักงานสาธารณสุขหรือแจ้งมาทางจังหวัดนะครับ